สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาทำขนมชั้นเนาะ ทำครั้งแรกนะคะ ซื้อเครื่องซื้อของมาครบแล้วเนาะ วันนี้เพิ่งจะได้เลิกทำนะคะ หยอดชั้นที่สองนะคะ พี่อ้อยทำใบเตยเนาะ ทำเป็นใบเตยนะ พอดีน้องนกส่งใบเตยมาให้ ก็เลยทำใบเตย อันนี้ชั้นที่สองนะคะ อันนี้ใส่เยอะไปนิด เราทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ แล้วก็จะหยอดหน้าครั้งที่สอง ที่สามเนาะ ก็จะเป็น อ่า ใบเตยนะคะ เพราะชั้นแรกพี่อ้อยหยอดใบเตยไปแล้วเนาะ ประเดี๋ยวพี่อ้อยจะลงสูตรนะคะ ลงสัดส่วนของแป้งเนาะ ให้ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ตรงที่พี่อ้อยลงเอาไว้ใต้คลิปเนาะ แล้วก็จะบอกนะคะว่าใช้อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ตัวถ้วยอ่ะพี่อ้อยซื้อเป็นแบบถ้วยเล็กมานะคะ ไม่ใช่ถ้วยใหญ่เนาะ เดี๋ยวเย็นแล้ว ถ้าขนมเย็นแล้วพี่อ้อยแกะ จะแกะใส่ถ้วยเดี๋ยวพี่อ้อยมาให้ มา เดินคลิปอีกทีนะนะคะ พี่อ้อยขอหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่ออีกนะคะ มาแกะขนมกันจ้ะ พี่อ้อยสั่งมาเป็นพิมพ์ดอกกุหลาบเนาะ แล้วก็ตัวกะทิที่พี่อ้อยใช้อ่ะ พี่อ้อยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่กะทิสดนะ หอมนะคะ ใช้ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงสัดส่วนของแป้งเนาะ ว่าจะใช้แป้ง ยังไงนะคะ แต่พี่อ้อยอ่ะสั่งเป็นแป้งสำเร็จมานะคะ สั่งเป็นแป้งสำเร็จ ที่ทำขนมชั้นเนาะ ก็เลยไม่ยุ่งยากในการ ผสมแป้งนะคะ แค่เราเคี่ยว เคี่ยวน้ำเชื่อมเนาะ ให้หวานหน่อยนะคะ ข้นๆหน่อย แล้วก็ อ่า พออุ่นๆนะคะ ก็ ผสม แป้งได้เลยเนาะ ตัวใบเตยนะคะ ปั่นแล้วก็กรองน้ำ ปั่นแล้วก็กรองน้ำเอาไว้นะคะ กรองน้ำออกมาเวลาเราจะผสมแป้งก็กรองอีกชั้นหนึ่งนะคะ กรองอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าพี่อ้อยใช้เป็นตัวตัวกระชอนกรองนะคะ ก็เลยอาจจะจะยากหน่อย เพราะว่าเขาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็กรองสามครั้งโอเคเลยค่ะ กำลังสวยเลย ทำไม่ยากเลยนะคะ ขนม ขนมชั้นเนี่ย ตอนแรก พี่อ้อยอยากจะทำนานแล้วเนาะ แต่ก็ ไม่สู้ <laughs> ใจไม่สู้เนาะ กลัว บังเอิญไปเจอแป้งที่ที่โอเคเลยนะคะ แล้วก็สั่งได้ พี่อ้อยสั่งทาง เฟซบุ๊ก นะคะ อ่า เจ้าของ เจ้าของแป้งตัวนี้เขาเป็น อ่า ชมรม ขนมไทยนะคะ เขาทำ ทำกลุ่มชมรมขนมไทยเนาะ พี่อ้อยก็เลยส่ง อ่า สั่งไปกับเขา เพราะว่า ไปเจอ ไปเจอใน เฟซบุ๊ก พอดี ก็เลยสั่งไป แกะง่ายมากเลยค่ะ ถ้วยซิลิโคนนี่ก็ถูกนะคะ พี่อ้อยสั่งเจ้านี้ถูก เจ้านี้ อ่า ค่าส่ง ยี่สิบสอง แล้วก็โหลละ อ่ โลละยี่สิบเก้าบาทนะคะ ถูก อ่า พี่อ้อยจะแกะให้ดูเนาะแต่ละชั้น อันนี้ชั้นแรกก็จะหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เป็นกลีบดอกเนาะ อันนี้ยังไม่เย็นดีนะคะ แค่อุ่นๆนะ เนี่ยค่ะ ชั้นก็จะประมาณนี้นะคะ แกะง่าย หอมนะคะ หอมใบเตยเนาะ และชั้นตรงกลางพี่อ้อยไม่ได้ พี่อ้อยไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ จะเป็นกะทิกับแป้งแค่นั้นเองนะ จะเป็นกะทิกับแป้ง คลิปนี้นะคะ พี่อ้อยคิดว่ากว่าจะได้ลงนะคะ ก็คงจะไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยตอนนี้ตุนสต็อกคลิปเอาไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ขอขอจับหน่อย ขอจับเรียงหน่อย นี่ค่ะ ขนมชั้นง่ายๆ หอมๆนะคะ พอดีได้ใบเตยจากน้องนกมาเนาะ น้องนกส่งมาให้ ก็เลยได้ทำขนมนะคะ พี่อ้อยยังมีรายการขนมอีกหลายรายการเลยนะคะ สั่งอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ รอนะ รอเดี๋ยวพี่อ้อยจะทำให้ชมนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆ ทำทานในบ้านนะคะ ช่วงนี้กักตัวเนาะ ออกไปไหนลำบากนะคะ ทำเองได้ก็ทำนะคะ เพราะว่าขนมตัวแป้งเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อได้ในเว็บของ ลาซาด้า นะคะ พี่อ้อย อ่า บางตัวพี่อ้อยก็สั่งจาก ลาซาด้า นะ บางตัวพี่อ้อยก็สั่งจาก อ่า ช่องทาง เฟซบุ๊ก นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ